สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมากับ นี่ครับซองเล็กๆครับ ขาวๆนี่ครับ เป็น Panini sticker พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 เป็น update pack นะครับ ก็ทั้งแพ็คเนี่ยมีทั้งหมด 48 ใบด้วยกัน ทุกแพ็คทุกซองจะได้ 48 ใบเหมือนกันหมด มาดูกันครับว่ารูปร่างหน้าตาของ update pack สติ๊กเกอร์พรีเมียร์ลีก เป็นอย่างไรครับ มีใครกันบ้าง มาแล้วครับ ใบแรกครับ วิกตอร์ คริสเตนเซนครับ นี่เป็น new signing นะครับ ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ใบที่สองครับโอ้คริสวูดครับ กองหน้าครับของนอตติงแฮมฟอเรสต์ ตัวทีมชาตินิวซีแลนด์เลย ใบต่อมาครับแดนจุมมา กองหน้าครับ ปีกขวาปีกซ้ายเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับของท็อตแนมฮอตสเปอร์ มาเซลสมิเซอร์ครับ มิดฟิลด์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาริโอ ริมิน่าครับ มิดฟิลด์ของวูฟแฮมตัน ก็แพ็คหนึ่ง48 ใบจะเหมือนกันหมดครับ ราคาอยู่ที่ 400 บาทนะครับ เต้เต้ครับ กองหน้าเลสเตอร์ เจมบรีเซาท์แฮมตัน แดนนี่อิงครับ กองหน้าเวสต์แฮม คาร์ลอส อัลคาราสครับเซาท์แฮมตันอีกหนึ่งคน พาโบซาราเบียครับ นี่ย้ายมาจากเปเชครับ ปีกวูฟแฮมตันและทีมชาติสเปน ตัวนี้ผมชอบนะครับ ผมว่าเก่งดี โอ้โคดี้คัตโปครับ นี่ริเวอร์พูลครับ ตัวนี้จับตาเลยครับ อนาคตสดใสแน่นอน กองหน้า generation ใหม่ของ ริเวอร์พูล แจนเบเนเล็กเซาท์แฮมตัน แอนโทนีกอร์ดอนครับ นี่นักเตะย้ายมาจากเอเวอร์ตันย้ายมานิวคาสเซิล ซูรามาน่าครับเซาท์แฮมตันอีกหนึ่งคน เจ้าโกเมส วูฟกับเซาท์แฮมตันนี้มีหลายใบเลยนะครับเนี่ย โอ้ มาถึงแมนซิตี้ครับ แม็กซิโม เพโรน อาร์เจนตินา ผมไม่รู้จักไม่เคยได้ยินคนนี้มาก่อนเลยนะครับเนี่ย วาลเวคฮอสครับกองหน้า ปีศาจแดงร่างโยง ดานิโล พอล โอโนชู เซาแธมป์ตัน แมทธิอุส คุนย่าครับ นี่ย้ายมาจากแอตมาดริดกองหน้า ชาวบราซิล วูฟอีกคนนึงครับ เกรกดอสัน โอ้ มาถึงตัวไฮไลท์นะครับอลิซานโด คานาโชครับ นี่ เป็น rookie sticker ด้วยครับ ใบนี้ไม่มี new signing ครับ เพราะเป็นเด็กปั้นสโมสร ถ้าเป็นใบอื่นๆด้านข้างจะมี new signing ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ rookie sticker ครับ สติ๊กเกอร์ปีแรกของเจ้าตัวครับ กานาโช สวยงาม กุสตาโว สกาปา เปโดร ปอโรครับ สเปอร์ ซาบานจี้ บอร์นมัธครับ โอ้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง rookie ครับ ที่คนตามหาตามเก็บครับ อีวาน เฟอร์กูสัน กองหน้าจากไบรตันนี่ก็เป็นเด็กสโมสรเหมือนกันครับ ไม่มี new signing ติดทีมชาติไอร์แลนด์แล้วนะครับ ตัวนี้หลายๆสำนักบอกให้จับตาเลยครับ จะเป็นดาวรุ่งที่พุ่งแรงเป็นกองหน้าที่อนาคตไกลมาก เป็น rookie sticker น่าเก็บน่าสะสมครับ อัลเบิร์ต ซาบี้ โลคอนกาครับ คริสตัลพาเลซ เรนโด ทรอสซาร์ครับ อาร์เซนอลตัวนี้ก็เก่งครับ มิดฟิลด์ชาวเบลเยียม แม็กซิมิเลียน โวเบอร์ ลีดยูไนเต็ด ตาโอเล่ บาเดชิลีเหรอครับ กองหลังฝรั่งเศสครับของทีมเชลซี เอริซิม กองหน้าเด็กปั้นของเอฟเวอร์ตัน มิไฮโล มูริกครับ ตัวนี้เขาว่ากันว่าจะปังจะปังครับ แต่ย้ายมาเชลซีกับแป๊กซะนั้น แต่ผมว่าตัวนี้มีศักยภาพครับ ขอเวลาครับอาจจะฉายแววเด่นได้ครับ จับตาครับมูริกตัวนี้เชลซี เวสตันแมคเคนนี่ ลีดยูไนเต็ด ตัวนี้ทีมชาติสหรัฐ ย้ายมาจากยูเวนตุสหรือเปล่าครับ แดนโก ออตทาร่า บอร์นมัธโอเอนโซ เฟอร์นันเดสครับ มิดฟิลด์แชมป์โลกชาวอาร์เจนตินาของเชลซี อเล็กซ์ โมเรโน แอสตันวิลล่า เจ้าฟีลิก โอ้ อีกซุปเปอร์สตาร์ครับของเชลซี จอร์จิโอ รุตเตอร์ กองหน้าลีดยูไนเต็ดย้ายมาจากโฮฟเฟนไฮม์ตัวนี้ผมก็ว่ามีแววเก่งนะครับเนี่ย เซเมนโย บอร์นมัธ คิวิโอ อาร์เซนอล กองหลังอาร์เซนอล ตัวนี้ทีมชาติโปแลนด์ เควินชาเด้ครับ ปีกความเร็วจัดของเบรนท์ฟอร์ด ย้ายมาจากไฟรบวก บูเดสลีกาตัวนี้ความเร็วจัดจ้านมากครับ แมดดูอิกี้ เชลซี มาดูอิกี้ แฮร์รี่ สุตต้าครับ นี่กองหลังทีมชาติออสเตรเลียของเลสเตอร์ ซาซาลูคิด ฟูแลม จอร์จินโย มิดฟิลด์จากเชลซีไปอาร์เซนอล บูนาโนเต้ นี่นักเตะอาร์เจนตินาครับของไบรตัน อามาดา คริสตัลพาเลซครบไปแล้วครับทั้ง 48 ใบครับ ก็ถ้าใครไม่ได้สะสม ไม่ได้สะสมครบทุกใบเนี่ย ของผมมีแยกขายเป็นรายใบนะครับ ก็ดูที่ลิงก์ที่ในคอมเมนต์ได้เลย ไม่จำเป็นต้องซื้อครบเซตอยากเก็บคนไหน อยากเก็บทีมไหน แยกซื้อได้ครับ นี่ ดูกันอีกทีครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ตั้งใจเลยว่าจะเก็บการ์นาโชเพราะเป็น rookie sticker และเป็นดาวรุ่งที่อนาคตไกล อีวานเฟอร์กูสันตรงนี้ก็ดีนะครับ นี่ครับ ตัวเด็ดเลยของเซตนี้ โอเคครับ ถ้าชอบการดูคลิปเปิดการ์ดกีฬา ก็ฝากช anel ไว้ด้วยครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไป และกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ